สวัสดีจ้า ดีจ้าพี่น้องป้องปาย เห็นบ่ แต่มื้อเช้าเท่าสวย ยังบ่ได้ทักทาย เฮ็ดคลิปกินนั่น เมี่ยงปลาคลิปเดียวแต่มื้อเช้าพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะ ยายบุญกะ มื้อนี้เฮ็ดปลาย่าง 15 กิโลพี่น้อง ทำปลาย่าง 15 กิโล บัดนี้เฮาก็คอยเบิ่งว่าเนาะ คอยดูว่าไฟมันจะแรงไหม ย่านไฟไหม้ไฟหยังเสียพี่น้อง เห็นบ่ ปลาตัวบักใหญ่เด้ ปลาตัวบักใหญ่นี่ เวลามันแห้งแล้วมันสิ เวลามันแห้งมันก็หดเข้าส่ำนี้เอง ตัวนี้มันบ่ทันได้สุกดีปานใด ยายบุญก็เลยมาผึ่ง เอามาผึ่งนำหมู่ ใส่ปลานี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นใส่น้อยๆ แล้วเฮาย่างเตาฟืนเตาถ่านนะพี่น้องเด้อ เห็นบ่ มันก็จะเป็นไฟลุกน้อยๆ แล้วก็มีถ่านมีหยัง ไฟอ่อนๆ บ่แม่นไฟแฮง ไฟเผา ไฟจี่เด้พี่น้อง คือเฮาย่างแบบใจเย็นมากๆ เห็นบ่ น้ำมันจะฟดบ่แบะบ่แบะบ่แบะขึ้น น้ำมันจะฟดบ่แบะบ่แบะขึ้น เฮาก็คอยเบิ่งเทื่อละหน่อย มันสุกข้างนี้แล้วก็กลับข้าง สุกข้างนี้แล้วก็กลับข้าง เนี่ย ไส้ปลามันจะไส้นี่เลยนะคะทุกคน นี่เวลาเฮายังบ่ได้ย่างเนาะ เวลาเฮาบ่ได้ย่าง บ่ทันได้ย่าง เฮาตัดหัวออกแล้ว คั่วเกล็ดแล้ว เอาไส้เอาหยังออกแล้ว มันสิอยู่ประมาณนี้เลยเด้ นี่ บักอย่างใหญ่เลย เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ นี่ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าเวลาไปย่างแล้วมันหดเข้าแฮงๆ เลยพี่น้อง หดเข้าหลาย หดเข้าบักอย่างหลายเลยล่ะ เห็นบ่ เนี่ยมันก็เริ่มหดเข้าหดเข้า ก็สิจักสิให้ว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งจะได้สองยกบ่ เบิ่งนำข้างมีแต่ถัง มีแต่ถังใส่ปลาทั้งนั้นนะนี่ นี่เห็นบ่นี่ ได้สองยก สองยกสองฝาด เนี่ย เวลาย่างแล้วมันก็สิตัวใหญ่ส่ำใดพี่น้องว่ามันก็ส่ำนี่ล่ะ นี่ตัวใหญ่กว่าเขาก็สิ <coughs> มันก็สิมีมาปนแน่ <coughs> โอ้ย ยายบุญไอ อยู่กับควันไฟนี่บ่เซาง่ายดอกนี่ <coughs> เป็นปลาลด โอ้ เป็นปลาลดว่าเป็นปลาดุก ปลาดุกปล่อยยายบุญได้มาแล้วก็เลยมา <coughs> ย่างไว้ มันจะได้สองฝาด <coughs> มันบ่ถืกแดด เดี๋ยวไปใส่แดดก่อนพี่น้อง แดดเบิดแล้ว ตากไว้เทิงหลังคาไปละ เดี๋ยวจะมาจะไปนั่งเฝ้าหมู่นั่น พอพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ยายบุญก็นั่งถักอันนี้ไปนำ นั่งถักหมวกไปนำพี่น้อง ยายบุญไอพี่น้องเอ้ยบอกเรื่องว่าไอเนาะ ยายบุญไอมาได้สี่เป็น ได้เป็นเดือนแล้วมั้งฮะ เป็นเดือนแล้วเนาะ ยายบุญมานี่ก็ กลับมาจาก sweden นี่ก็ แต่วันที่4 พฤศจิกาเนาะ อันนี้ก็เลยมาเลยเดือนมาหลายมือแล้ว หอดวันที่4เดือนหน้านี่ก็มกราก็ได้2 เดือนแม่นบ่ มาหอด เดือนแรกก็เที่ยวไปหาตาหมอแม่นบ่ล่ะอาทิตย์แรก เกี่ยวเขาเกี่ยวหยังอยู่ก็เที่ยวไปหาตาหมอ บัดนี้ <coughs> ตกมาเดือนนี้ ไอ ไอแล้วก็ไปฉีดยาคลินิกก็บ่เซา ก็เที่ยวเป็นมาอยู่เรื่อยๆ <coughs> เดี๋ยวก็เป็นนั่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ แรกๆก็ไปรักษาไซนัสอักเสบเนาะมันปวดหัว พอดีเขาให้ยา แก้อักเสบแล้วก็ยาฆ่าเชื้อมากับมากินกับมาทำลายกระเพาะจะควงบัดนี้พี่น้อง ก็เป็นกรดไหลย้อนบัดนี้ฮากแตกฮากแตน ก็มารักษากรดไหลย้อนบัดนี้ หลังจากกรดไหลย้อนหาย ก็มาเป็นไอไข้หวัดแล้วก็เป็น ไอเรื้อรังไอบ่หายไอจนว่า เวลามันไอขึ้นมาคักๆก็อ้วกแตกพี่น้อง ไปฉีดยาคลินิกบ้านบากทั้งพุทธิสงฆ์บ่หาย พอเบิดฤทธิ์ยามันก็ไอขึ้นกลับขึ้นมาไออีก นะตอนนี้ก็ยังเรื้อรังอยู่แต่กะ ไอออกห่างแน่ยายบงก็เลยไปซื้อยาแบบ ยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้ออยู่ ร้านขายยามากินพี่น้อง กะทุเลา พูดถึงว่ามันกะทุเลาแต่ว่ามันบ่หายมันบ่หายขาดนะ แล้วก็หนึ่งเฮากะอยู่กับ ควันไฟพี่น้อง ยายบุญหูอยู่กับควันไฟ อยู่กับกลิ่นที่ อยู่กับกลิ่นพวกกลิ่นฉุนๆก็คือเฮาเฮ็ดน้ำพริกแม่นบ่ล่ะขั่วหอมขั่วกระเทียม แต่พริกป่นนี่ยายบุญไม่ได้ขั่วเองหรอกพี่น้องคือซื้อสำเร็จมาพริกป่น ขั่วบ่ได้คือกัน วันนี้ก็ เฮาก็มาแพ้กลิ่น แพ้ควันไฟ นะตามที่หมอบอก มันหายาก เขาก็บอกว่ามันหายาก ก็เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้พี่น้อง อย่าเข้ามามันสิมาตำโทรศัพท์ยาย บัดนี้ก็มันหายากเฮาก็ กินยาพอทุเลาไป เพราะว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดงานเด้พี่น้อง คันเฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้จังซี่นะ <coughs> เป็นหยังล่ะโบ บักแขนจ้อง โอ้ย ไปเล่นนำน้องพุ้นน่ะ เพิ่นอยากเบิ่งว่า แม่ใหญ่บุญเว้าอีหยังว่าซั่นว่า
เฮ้ย 3 นาที
<coughs> ไปเบิ่งน้องพุ้นไป สิออกหนทาง แขนก็หักลงจุ่มอยู่ เมื่อใดแม่มึงสิมา เกิบก็บ่ใส่ โอ้ย ไปหาใส่เกิบไป
สำคัญนี่แหละ
ไปถอดถิ่มใส่เกิบอะ
บ่ฮู้
เอาบ่ฮู้จังไหนให้เนี่ย
บอกเก่า
ก็เรื่องสุขภาพมันก็พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าล่ะ ยามมื้อเช้ามาสิ ยายบุญก็ ยายบุญกัน ทั้งไอทั้งหยังล่ะเนาะ กินน้ำร้อน กินน้ำอุ่น กินกาแฟ กินยาหอม กินซุอย่างนั่นล่ะ พูดถึงว่านะ น้ำผึ้ง ใส่น้ำบักนาว ใส่น้ำร้อนจังซี้ พ่อใหญ่ก็ส่งมาให้อีกเด้ น้ำผึ้งก็ได้ เพิ่นอยากเป็นลิงเป็นคางออกกล้องนำแม่ใหญ่ หลาน เหลน เว้าเรื่องว่าเหลน เหลน เหลนพ่อยายบุญ เหลนแล้วล่ะ บ่แม่นหลานละ เหลนหล่อนแล้วล่ะ <coughs> อันล่ะพี่น้องก็ โอ้ เนาะ จักสิว่าจังใด แต่ว่าเฮาก็ต้องทำมาหากินก็ต้องเฮ็ดงาน แม่นบ่ ตั้งแต่ผ่านมายายบุญบ่เคยได้นอนเว็นจักมื้อเลยพี่น้อง บ่เคยได้นอนเว็นจักมื้อเลย เมื่อวานนี่เฮ็ดน้ำพริกตั้งแต่ ให้ว่าตื่นขึ้นมา 7 โมงเนาะ 6 โมง 7 โมงเนาะ มานั่งกินกาแฟแล้ว <coughs> กินอันนั้นแล้วก็แกะปลาทูเนาะ ซื้อปลาทูเหมามาเป็นพันเนาะ ปลาทูน่ะ มานั่งแกะเอาแต่เนื้อมัน ก็มาคลุก อ๋อ ปรุงเครื่องก็ไปคั่ว ไปคั่วมันเย็นแล้วก็มาปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็มาแพ็ค เฮ็ดอยู่ผู้เดียวล่ะ ลูกเขาก็ไปเอาปลาไปส่งเมืองยาง แล้วก็ไปซอยงานบวชเขา ก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียว พออยู่บ่ก็ย่างปลา ย่างปลาหมู่เพิ่นหามาได้นั่นล่ะ อันที่เป็นปลาดุกปลาหยังหั่น เอาไว้แต่กินว่าซั่น ไปอยู่คลองชลประทาน อยู่ไอ้คลองหลวงนี่ล่ะ เราไปไล่ด่าง เราไปได้ด่างก็ได้ปลาตะเพียน ได้ปลาดุก ได้ปลานี่มาล่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาตะเพียนก็เอาไปขาย ลูกก็ไปขายให้ หลานไปขายให้ ได้มา 200-300 เงินนี่ละ เราก็ได้ ยายบุญก็เฮ็ดเวียกของยายบุญไป แล้วก็เฮ็ดของเราไปก็เฝ้ากัน ใส่ละ หลานยายบุญออกหนทางแล้ววะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อน